มาดูเลยค่ะเพื่อนๆ พามาชมวิว พาชมวิว หนองทุ่งมนค่ะเพื่อนๆจ๋า ดูเลยค่ะ ดูวิวของทุ่งมนนะคะเพื่อนๆ จะน่านั่งเล่นมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ วิวหนองทุ่งมนค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็เขียวงามมากเลยค่ะ จะมีต้นไม้หลายอย่างค่ะ มีศาลานั่งเล่น ดูเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่พรก็มา พาเพื่อนๆมาชม วิว หนองทุ่งมนนะคะเพื่อนๆจ๋า ดูเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ร่มรื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆร่มรื่นมากเลย ดูเลยค่ะแม่พรให้ดู ทางนี้ก็จะเป็นศาลากลาง น้ำจากตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งเล่นค่ะเพื่อนๆจ๋า ดูเลยจ้ะตรงนี้ก็จะเป็น หนองน้ำ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ ดูเลยค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆจ๋า นั่งเล่นเย็นสบายมากเลยตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ นั่งเล่นเย็นสบาย สบายเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า